ดีครับทุกคนผมคุณชินเองนะ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม LINE Idle Ranger นะฮะทุกคน ก็เป็นเกมที่เอาตัวละครใน LINE Ranger มา เล่นในรูปแบบ Idol ไอดอล ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะฮะน่าจะใช่แหละ น่าจะแบบตัวละครจาก LINE Ranger นะฮะ หรือเปล่า บางตัวน่าจะมีแบบแตกต่างกันนั่นแหละครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ซึ่งเกมนี้ก็ออกมาได้นานแล้วมั้งผม จำไม่ได้ ซึ่งตอนที่มาผมก็ไม่ได้เล่นหรอกนะ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยชอบแนวไอดอลเท่าไหร่ครับเกมแนวไอดอล แล้วตอนนี้มันได้ collab กับ7 บาปนะฮะทุกคน ผมก็เลย โหลดมาเล่นนะฮะไม่พลาดแน่นอน กับเกมที่มี collabo นะฮะ นี่ครับทุกคนซึ่ง ตอนนี้ มันก็มา2ตัวครับมิโรดัสกับเอสคานอส <laughs> เฮ้ยถ้าเรียกชื่อผิดก็ นั่นแหละขออภัยด้วย นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน จะเอาตัวอื่นมาด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เห็นแค่2ตัวครับ แล้วมันแจกตัวฟรีทิสตันให้นะฮะ นี่ครับทิสตัน แล้วเหมือนว่ามันจะมีแจกตั๋ว รวมๆแล้วแบบ100ใบแบบการันตีตัวหนึ่งแน่นอนนะฮะ นี่ครับ ได้จากการล็อกอินนะฮะ นี่ อย่างนี้เลยฮะ แบบการันเนี่ย ตัวอัญเชิญ collabo Ranger 100ใบคือแบบได้ตัวหนึ่งแน่ๆนอนนะฮะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลา เราจะไม่พูดมากโอเค ไปเรื่องที่ของกาชากันเลยครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่17ใบ กับอีก 12,000 เพชรนะฮะ ก็ เปิดได้4หรือ5โลเนี่ยแหละ โอเค เรามาดูเรื่องของตัวก่อนดี ดูตัวก่อนดีกว่านะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้แบบรู้รายละเอียดมากกับเกมนี้เท่าไหร่เพราะผมเพิ่งโหลดมา เลยเพิ่งโหลดมาแล้วอย่างที่บอกไปเนี่ยดูครับ stat ยังอยู่ที่36อยู่เลย แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมสุ่มเมโลดัสก่อนละกัน <sighs> ไปครับ โอ้ นี่ยังไงครับโอ้โห เปิดมาก็แย่แล้วอะทุกคน ไป ต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย อีก2โลครับทุกคน คลิปแบบคลิปสั้นมากเลยฮะแบบมาสั้นมาก โลสุดท้ายครับ คลิปนี้คือแบบมาสั้นมากนะฮะ ไป นั่นแหละครับ เฮ้ยสุดท้ายไม่ออกเลยเหรอ กดหนึ่งตัวดูครับ มีจิตไปก็เอาให้หมดเลยแล้วกัน ไป มันต้องมาละ ใบเดียวเฟี้ยวได้ครับทุกคน แต่มันคงไม่ใช่ตอนนี้เลย <laughs> คงไม่ใช่ตอนนี้ว่ะทุกคน โอ้โห นั่นแหละครับตามนั้นครับ คือ ตามจริงก็จะไม่ได้อัดแล้วล่ะนะแต่แบบไหนๆแบบช่องก็ไม่ค่อยมีอะไรลงแล้วนะเลยนั่นแหละ แวะมาอัดสุ่มซะหน่อย ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ